สวัสดีครับ
แม่เจี๊ยบ วันนี้ ศรีจันทร์กับแม่เจี๊ยบได้มาอยู่ด้วยกันนะศรีจันทร์หันหลังให้เลยครับ ศรีจันทร์ จะกลัวช้างเชือกใหญ่มากกว่าครับ กลัวช้างเชือกที่ใหญ่กว่าครับ แต่แม่เจี๊ยบมันก็ไม่ทำอะไรครับ มาเนี่ย ศรีจันทร์มา จะไปไหนโอ้วิ่งหนีครับศรีจันทร์วิ่งหนีครับ ศรีจันทร์กลัวแม่เจี๊ยบ
มา มา
พ่อศรีจันทร์ไม่เคยอยู่กับพวกครับ จันทร์ เป็นสาวตัวเดียวครับศรีจันทร์ อาจจะกลัวไปนิด ไม่นิดหรอกแต่เยอะเลยครับ
จ้า
เดี๋ยวจะให้ศรีจันทร์กินเมลอนนะครับกับแม่เจี๊ยบนะครับ เจี๊ยบ
Em cho nó em liếu đó.
มามาศรีจันทร์มา
Em liếu cho nó.
เออแต่แม่เจี๊ยบไม่ ดูเด็กขนมกินเดียวก่อน ดูเด็กขนมกินนะครับ อืมทักทายกันแล้ว โอ้ มันจะว่าเอ้ยนี่ลูกฉันนี่ว่า
อาจารย์ปฏิบัติ
เดี๋ยวให้สิโอ้ศรีจันทร์ร้องครับอู้ม ศรีจันทร์มา มา เดี๋ยวให้ไม่เจอกินเมลอนกับศรีจันทร์นะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ
อาจารย์แม่อาจารย์แม่
ถอย เอาแล้วมาเนี่ย เอา มา มา
โอ้มากวาด
ดาดอเลยไหมดาดอ
โอ้ดอกดอก
คุณแม่ให้แม่ศรีจันทร์กับแม่เจี๊ยบกินเมลอนนะครับตอนนี้
โอ้โอ้
ใครจะกินเยอะได้เยอะกว่ากัน <laughs> ถ้าวางคงเสร็จแม่เจี๊ยบหมดเลยอะครับ <laughs>
โอ้
แม่เจี๊ยบเพิ่งหายจากการท้องเสียครับ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ ไม่เออมา
อ้าวศรีจันทร์เก็บกินนะศรีจันทร์
ช่วยความว่า
เกรงใจเขาเหมือนกันแน่
เร็วไอ้มา
เอาอะไรจวดเนี่ย
โอ้ยจริงเลย
ไหนวะ ใครกินเยอะกว่ากันครับดูดูครับใครกินได้เยอะ แต่ก็โอ้ไม่เจ็บจกกันเลยครับ ไม่เจ็บมากโลภมากครับ สีจันกินเทีย นานนะ สีจันเป็นไรสีจัน ลองครับเห็นไหมครั้งแรกครับในรอบสี่ปีครับ
นี่ปลาลาตัวเป็นจาน
เคยเจอแม่ครับในรอบสี่ปีครับเอาแม่เขาไปยุ่งด้วยครับ เคยเอาอยู่ใกล้ชิดอย่างนี้ครับ ดูดิ
ลูกโอ้ไม่เลยควับจะบุกไป
ดูได้เลยครับ สีจันอาจจะเกรงใจแม่นิดนึง แต่แม่ไม่เกรงใจแล้วแม่กินอย่างเดียวครับ <laughs> แม่มุมมามกว่าสีจันอีก
อ่าคือจัง
อ๋อสีจันนี่ โอ้กินแล้วก็ตับไปวะยังกินกินแล้วครับยังกินแล้ว ยังแล้วสีจันหัวแม่อยานะ แม่อยาไม่ ไม่แย่งนะ สีจันบอกไม่อยากไม่แย่งเขาลอง <laughs> สีจันก็ <laughs> พูดง่ายแต่แม่เขาก็ไม่ไม่เกรงใจครับ อะไรลูกแม่จะกินแม่ตัวใหญ่กว่าแม่ต้องกินให้เยอะๆ เพื่อจะได้แข็งแรง แม่บอก ยังยังกินใหญ่เลยครับ ตอนนี้ สีจันก็ร้องด้วยครับ
หมดแล้วหมดแล้วหมด
อ่าตอนนี้ก็เมลอนเริ่มหมดแล้วครับหมดแล้ว เมื่อกี้ผ่ามาสามหน่วย สีจัน ให้ดูดิ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันหลังไปกินหญ้ากับแม่นะ ข้างทางนะ เดี๋ยวพาเดินกัน ถ้า ใครมาว่าก็มาเยี่ยมศรีจันทร์บ้างก็ได้ครับ ศรีจันทร์อยู่กลางข้างทางใหญ่เลยครับข้างทางลาดยางครับ
นี่จะสู้สู้
นี่ครับ
จ้า
ขี่รถมาก็จะเห็น ตอนนี้ศรีจันทร์ก็จะได้กินน้ำครับอาบน้ำกินน้ำอาบน้ำ
มันมากินหรือเปล่า
กินแล้วเมื่อกี้กินแล้ว เริ่มค่อยอยากกิน ผมว่าเล่นน้ำสนุกเลยช่ำเลย พอดีเมื่อวานไม่ได้เล่ามาเนี่ยครับ เอฟ ซี บางคนก็ว่า เออจะนอนยังไงที่มันแฉะ ผมไปเล่าไว้ที่อื่นนะครับตอนเย็น พอดีตอนเที่ยงเจ้าก็จะเอาไว้นี่ครับ ตอนกลางวันก็จะผูกไว้นี่ครับตอนเย็นก็จะเอาไว้ที่อื่นนะครับ ครับ นั่น ศรีจันทร์เป็นไรเนาะศรีจันทร์นี่ ร้องดีจัง ได้อยู่ไกลแม่ก็ร้องดีเอ็ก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  อืม ยังไรดอกเว้ย ดูดิครับ ศรีจันทร์คิดดื้อ หมุนละหมุน หมุน เออ หมุนทำอะไรอย่างนั้นอ่ะ หมุนละหมุน หมุนเร็ว ทำอะไรทำท่าอะไรอย่างนั้นอ่ะ ชอบตองง่อยเราค่อยอายเหรอ อืมศรีจันทร์ หมุนละหมุน น้องขอขอบคุณ เอฟ ซี มากมากครับ ที่ ทำร้านให้ศรีจันทร์กินและไม่เจ็บครับ เห็นวัวมาแล้วโอ้โหฮะหัวกลางครับวัว วัวเดินมาครับนี่ วัวเดินมาเต็มทางหัวกลางนะครับศรีจันทร์ของเรา สงสัยจะกลัววัวโอ้หางตั้งแล้วครับหางชี้แล้วอ๋อ หางชี้แล้วครับกลัววัวเหรอ ศรีจันทร์ ดูดีครับ จะหนีแล้วครับโอ้ลุกลี้ลุกลนแล้วครับ โอ้โห ศรีจันทร์ไม่เคยเห็นวัวครับลุกลี้ลุกลนแล้วครับ นะครับวัวครับ วัวอยู่นี่ มามาสีจันมา มาเนี่ย เออกลัวทำไมมาเนี่ย ไม่ต้องกลัว จะกลัวทำไมอ่ะ กลัวเพื่ออะไร มานี่ มานี่เร็วมานี่ ฮะ ไม่เจ็บได้กินยาครับไม่เจ็บ ก็ไม่เจ็บเอา โหเมื่อกี้เล่นดินเลยเต็มตัวเลยครับ ล้างเมื่อกี้ เล่นดินแล้วครับแม่เจี๊ยบของเรา ดินเต็มหลังแล้วครับตอนนี้ดินเต็มแล้วครับ แม่เจี๊ยบก็อย่างนี้ครับ ก็ เริ่มหายดีแล้วครับ ที่เริ่มปกติเออเขาเริ่มปกติแล้วครับ เขาเริ่มหายดีจากการท้องเสียครับ เจี๊ยบ มามา หวัดดีก่อนหวัดดีก่อน สู หวัดดีก่อนเร็ว หวัดดีก่อนเจี๊ยบ หวัดดีก่อน เอา เอาลง เอาลง เอา เอาลง นี่ครับไม่เจี๊ยบ นอนไม่เสนอนอนคุกเข่าครับจะคานไปไหนครับ อยากทำเหมือนหมูดาวจะคานเหรอครับ ครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ให้กำลังใจศรีจันทร์คนสวยพังศรีจันทร์คนสวย แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ